มาจ้า มาจ้า แก้วจ๋า กินข้าวจ้า ครับ หมกหัวปี ใส่หมูด้วย คนกินหมูไม่อยู่ แต่อยากบอกว่า สีอาจจะไม่ค่อยสวย หมกหัวปี พอหัวปีอยู่สามวันสี่วันแล้วแช่ไว้ในตู้เย็น สีอาจจะไม่สวย แต่อยากจะบอกว่า มัน อืม หอม หมกแบบแห้งๆ หมกในกระทะเลย ทำง่ายๆ พริก พริกก็เคลียร์พริก น้ำพริกในตู้เย็น น้ำพริก น้ำพริกแมงดา แจ่ว ใส่รวมกันเลย อืม อร่อย หอม สีไม่สวยอยากจะบอกว่าตัวนี้มันมาก มัน ใครเคยกินแล้วจะรู้ หมูก็ คนกินหมูนี่จะรู้ อันหัวปีนี่จะเหมือนเนื้อไก่นะ แซ่บอีหลีเด้ แซ่บอีหลี อร่อย อร่อยหอม หอมน้ำพริกหลายๆอย่างรวมกัน กลิ่นแมงดา อร่อย อืม หัวใจ หัวใจหัวปี ก็คือ อันข้างในเนี่ยจะอร่อย อืม ฝาดนิดๆ สุขภาพล้วนๆครับหัวปี คนโน้น โน่น แก้วตูเลิฟเลิฟ ครับ ครับ จ๋า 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 อยู่ในนี้แก้วตู ไม่กินกับข้าวกินเล่นๆก็อร่อย อืม อืม ลูก